เข้ามา
ดื่มบอล
มีเข้ามา
กิน หมาหมุน
ไม่ใช่
หมาน้ำ
เออไปเข้ามา
ไปเข้ามาพูดหมวดสัตว์
อ่ะเปลี่ยนคู่แล้วมาคู่นี้เลยมาชุบ
มา ดูชุบ
สามก็สี่
สาม
เล่นก่อนเล่นหลัง
เล่นก่อน เวลาเดิน
นก จิ้งหรีดแมลง
มาดีครับอะไรครับ
แมลงแมลงทับแมลงวัน
แมลงวันถูกครับ
นกแมลงยุง ผึ้ง
ผึ้งถูก
ปลา ปลา
ข้าม อ่ะพูดครับพูดสิ
พยูนปลาไหล ปลาเข็มมดมดตะนอย
อุ้ยยาก
แมลงสาบ
ข้ามยังไม่ข้ามข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามไหมบัส
ข้าม ตกจระเข้ตัวเงินตัวทองงู กิ้งก่า
เออ
ดินไส้เดือน
ไส้เดือนอุ้ย
หนอน
เออหยุดเวลา
ตกทุกมาโครงเข่งเข่งเข่ง
พร้อมแล้ว
สองสาม
ม้า
มีม้า มีเข้ามา
ม้าม้า
มีเข้ามา
ดื่มบอล
มีเข้ามา
กิน หมาหมุน
ไม่ใช่
หมาน้ำ
เออ
กวาง มันตัวอะไรวะ คือใครนะ ชะนี
ไม่ใช่
ปู
ไม่ใช่
กุ้ง
เอ้ย
หอย
เอ้ย
หมาน้ำ
ไม่ใช่มานับไปแล้ว
อะไรวะปลาวาฬปลาโลมาตัวอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะคางคกกบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
นก
มีคำว่านก
นกอินทรี นกฮูก
ไม่ใช่
นกเขาแมว
ถูก
ตัวอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรวะอยู่ตรงปากเนี่ยพายูน
ไม่ใช่
ฮิปโป
ไม่ใช่
ปลาโลมา
ไม่ใช่
นกเป็ดน้ำ
ไม่ใช่
เป็ด
ไม่ใช่
นก อะไรวะ
ไม่ใช่
นก ห่าน
ใครชนะใครชนะใครชนะ
ทีมสีแดง
แพ้
ชนะ
ชนะฮะ20 ครั้งปฏิบัติ
ได้กับตัวได้กับตัว
20สไตล์ไหน
สะไตล์เรา